ชาดา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว blush on ของแบรนด์ GOSS กันนะคะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ ทา blush on แล้วสีไม่ติดทนค่ะ หน้าดูเป็นคราบ แล้วสียังดูไม่เป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยใหม่ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การปัดแก้มของคุณให้เป็นเรื่องง่ายและสนุกยิ่งขึ้นไปกับ gloss Baby Blush Princess ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในดูกันนะคะ ว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงนะ อุ้ยทุกคนน้องน่ารักมากเลยค่ะ น้องเป็นรูปหัวใจแบบนี้ด้วยค่ะโอ้เดี๋ยวเราจะลองสีให้ดูกันนะคะ ทุกคนสีน่ารักมาก นี่ โอ้ สีน่ารักมากเลยทุกคน สี ชัดมากเลยค่ะ เนื้อสัมผัสครีมนุ่มละมุนค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะทุกคน ใช้นิ้วเกลี่ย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 อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แบบมันไม่เป็นคราบค่ะ สีดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ แล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันเลยค่ะ แม้แบบว่าเราแบบอากาศจะร้อนแค่ไหนก็คือแบบสีก็ยังติดทนอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะ สีดูน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบบมันจะมีวิตามินอ e นะคะ สามารถบำรุงผิวเราไปในตัวด้วยนะคะ แบบมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ช่วยแบบให้แบบบำรุงผิวไปด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายนะคะ แบบทาได้ทั้งแก้ม ทาตาก็ได้นะคะ แล้วก็ทาปากได้ด้วยค่ะ ส่วนประกอบของ gloss Baby Blush Princess นะคะ มีเป็นไดเมทิโคนค่ะ น้ำมันโจโจ้บาล์มค่ะ แล้วก็จะมีเป็นขี้ผึ้งเดเลลิล่าค่ะ แล้วก็ไอรอนออกไซด์ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นวิตามินอ e, แล้วก็มีเป็นสารบำรุงผิวมากมายค่ะ คำเตือนนะคะ 1 นะคะ คือใช้สำหรับภายนอกเท่านั้นค่ะ 2 หลีกเลี่ยงการสัมผัสดวงตานะคะ แล้วก็ 3 หากเกิดการระคายเคืองนะคะ ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ แล้วก็ 4 ใช้ได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ ที่แอลใช้นะคะก็จะเป็นเบอร์ 01 ค่ะ สีชัดติดทนสวยฉ่ำค่ะ แบบ Princess แน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะ ปริมาณนะคะจะอยู่ที่ 2.9 กรัมค่ะลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ราคา 99 บาทเองค่ะ ถ้าใครอยากซื้อตามนะคะก็ สั่งได้ที่ GOSS Official ค่ะ หรือว่ากดที่ตะกร้าก็ได้ค่ะ ชื่อแบกอสนะคะ แปลว่าแวววาว แล้วก็เงางามค่ะ แล้วก็ไอเดียการออกแบบนะคะ เราอยากให้ออกแบบเป็นแนว Y2K ค่ะ ให้เป็นติดความน่ารักซนๆเอาไว้อยู่ค่ะ แล้วก็ มีความเป็นเจ้าหญิงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เลยตั้งชื่อว่า Gloss Baby Blush Princess ค่ะ การออกแบบดีไซน์ของเรานะคะ ตัวสีนะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพู สีขาว สีฟ้าค่ะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ให้เป็นสีเหมือนแบบออกแบบพาสเทลค่ะ สไตล์ Y2K นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยรูปดาวเล็กๆค่ะ แล้วก็มีดาวอันใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เราก็จะตกแต่งเป็นโลโก้แบรนด์ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสโลแกนนะคะ สีชัดติดทนสวยฉ่ำค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเป็น เบอร์นะคะ เป็นเบอร์ของ blush on นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 01 ค่ะ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นส่วนประกอบของแบรนด์ค่ะ ว่าเราใส่อะไรลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราบ้างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็นเบอร์โทรค่ะ จะมีเป็นFacebook ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นศูนย์บริการลูกค้านะคะ ทาง LINE ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวผีเสื้อค่ะออกแบบสำหรับให้ดูน่ารักค่ะ แล้วก็ตรงข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เขียนก็จะเป็น gloss ครีม blush เบอร์ 01 ค่ะ แล้วก็เราจะ ตรงนี้เราจะอธิบายส่วนผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิธีใช้ค่ะ จะมีคำเตือนค่ะ แล้วก็จะมีปริมาณสุทธิ เลขที่จดแจ้งค่ะ แล้วก็ผลิตโดย กอสไทยแลนด์จำกัดค่ะ แล้วเราก็จะมีวันผลิต วันหมดอายุค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมาย หลักสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็จะมีสามารถ ทิ้งขยะ ได้ทุกที่ค่ะ ที่แบบรีไซเคิลขยะรีไซเคิลอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น บาร์โค้ดค่ะสำหรับสแกนจ่ายตังค์แบบนี้ค่ะ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้แบรนด์ค่ะสำหรับแบบว่าถ้าเราตั้งอย่างนี้ค่ะ ก็จะเห็น ชื่อแบรนด์เราอย่างชัดเจนค่ะ ถ้าหรือว่าเราจะตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เหตุผลที่แบรนด์กอสนะคะ เลือกใช้บรรจุภัณฑ์เป็นกล่องกระดาษนะคะ เพราะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สามารถรีไซเคิลได้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ 100% ค่ะ แล้วก็ สามารถย่อยสลายได้ง่ายค่ะ ต่างจากพลาสติกนะคะ ที่ใช้เวลาย่อยสลายเป็นร้อยๆปีค่ะ แต่กล่องกระดาษนะคะ สามารถย่อยสลายได้เร็วกว่าค่ะ แล้วก็ลดการใช้พลาสติกให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อช่วยรักษาโลกร้อนนะคะ 2นะคะ ต้นทุนการผลิตที่คุ้มค่าค่ะกระดาษนะคะสามารถผลิตได้ในปริมาณที่มากๆค่ะ ต้นทุนต่ำ แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะทำให้ค่าขนส่งลดลงค่ะ 3นะคะ ปรับแต่งดีไซน์ให้สวยงามค่ะ คือกล่องกระดาษนะคะ สามารถพิมพ์สี พิมพ์ลวดลายต่างๆนะคะ ตามที่เราออกแบบนะคะ ลงไปในกล่องได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถออกแบบรูปทรงนะคะ ให้เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เราได้ด้วยค่ะ 4. ความปลอดภัยต่อผลิตภัณฑ์และผู้ใช้ค่ะ กล่องกระดาษสามารถลดสารเคมีตกค้างได้ค่ะ เมื่อเทียบกับพลาสติกประเภทอื่นๆ อาจจะมีสารปนเปื้อนค่ะ ปัจจุบันนะคะ ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ แบรนด์ที่ใช้บรรจุภัณฑ์เป็นกระดาษนะคะ จึงได้เปรียบในการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ สำหรับช่องทางติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่บริษัทกอไทยแลนด์จำกัดค่ะ ตั้งอยู่ที่ 123 หมู่ 1 ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็ สินค้าของเรานะคะ วางขายที่ Eve and Boy แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ แล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะคะ ก็จะมีเป็น Shopee TikTok Facebook ค่ะ แล้วก็มีชื่อว่า God Official ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02 348 7405 ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่ากดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you.